ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี English Corner Math Corner Art Corner สถาบันพัฒนาทักษะ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และศิลปะ ตอบโจทย์ผู้เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และบุคคลทั่วไป โดดเด่นด้านหลักสูตรที่ทันสมัย เรียนรู้ผ่านกิจกรรมแนวใหม่ที่สนุก เข้าใจง่าย นำไปใช้ได้จริงอย่างยั่งยืน ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น สองแสน บาท บริหารจัดการง่าย คืนทุนเฉลี่ย สี่ถึงแปด เดือน สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
ทำไมเจ้าของแฟรนไชส์ควรขายแฟรนไชส์เอง การขายแฟรนไชส์คือการขายความสำเร็จที่เจ้าของแฟรนไชส์ได้วางระบบเอาไว้เรียบร้อย ซึ่งความสำเร็จที่กล่าวถึงนั้น เจ้าของแฟรนไชส์น่าจะเป็นคนที่รู้ลึก รู้จริงมากที่สุด เนื่องจากได้ผ่านการเรียนรู้ ผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วด้วยตัวเอง แม้ว่าจะมีทีมงานที่แข็งแกร่งในการขาย แต่เมื่อเทียบกับความรู้และประสบการณ์ที่เจ้าของแฟรนไชส์มี ไม่อาจเทียบกันได้เลย ที่สำคัญระบบธุรกิจแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จได้ส่วนหนึ่งก็มาจากกระบวนการคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบธุรกิจ เพราะผู้ที่เป็นแฟรนไชส์ซีจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างธุรกิจแฟรนไชส์ให้เติบโต ดังนั้นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซอร์จึงไม่ควรที่จะบุ่มบ่ามรีบรับใครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแฟรนไชส์เพียงเพราะเห็นว่าเขาจ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์มาเป็นเงินก้อน ต้องทำการศึกษาและคัดเลือกแฟรนไชส์ซีด้วยตนเองแล้วทำไมเจ้าของแฟรนไชส์จึงต้องขายแฟรนไชส์และคัดเลือกแฟรนไชส์ซีเอง วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter มีข้อมูลมานำเสนอให้เจ้าของแฟรนไชส์ทุกท่านได้ทราบ ถึงข้อดีของการขายแฟรนไชส์และการคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์เอง หนึ่ง ผู้ซื้อแฟรนไชส์มีความเป็นเจ้าของธุรกิจหรือไม่ ผู้ที่มาซื้อแฟรนไชส์ของคุณจะต้องมีความเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันกับเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ทุกอย่าง แม้ว่าแฟรนไชส์จะเป็นการซื้อความสำเร็จและธุรกิจนั้นๆก็ตาม ซึ่งความเป็นเจ้าของธุรกิจจะต้องการทำธุรกิจนั้นมีหลายรูปแบบหรือพื้นเดิม งานเดิมที่เคยทำ เช่น ถ้าเป็นลูกจ้างทำงานบริษัทมาตลอดชีวิต แต่ต้องการทำธุรกิจของตัวเองด้วยการซื้อแฟรนไชส์เพื่อรายได้เสริม ตรงนี้เจ้าของแฟรนไชส์ต้องถามถึงความมุ่งมั่นของผู้ซื้อแฟรนไชส์ว่าจะจริงจังกับธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องลงทั้งทุนและเวลา หากไม่มีความพร้อม การที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็ยากหน่อย แต่หากเป็นคนที่มีใจมีความเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว การร่วมทำธุรกิจก็ง่ายขึ้น ที่สำคัญเจ้าของแฟรนไชส์ต้องดูว่าผู้ซื้อแฟรนไชส์เขียนแผนธุรกิจเป็นหรือไม่ วางแผนเป้าหมายการดำเนินธุรกิจไว้บ้างอย่างไร เนื่องจากแผนธุรกิจที่ดีจะช่วยให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์นั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เนื่องจากเป็นคนที่ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆด้วยตนเองได้ ไม่ต้องมีเจ้านายมาคอยสั่งการ สิ่งนี้สัมผัสได้จากการพูดคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์เอง สอง การคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์เปรียบเสมือนเลือกคู่สมรส การขายแฟรนไชส์เปรียบเสมือนการหาคู่แต่งงานที่เจ้าของแฟรนไชส์นั้นจำเป็นต้องค้นหาและคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์ด้วยตัวเอง เนื่องจากแฟรนไชส์ซีจะเหมือนคู่ครองหรือภรรยาที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปกับแฟรนไชส์ซอร์ เจ้าของแฟรนไชส์จะต้องคัดเลือกคู่ครองที่รู้ใจซึ่งกันและกัน ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน และมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ต้องมีการพูดคุยกันโดยตรง สำหรับการคัดเลือกแฟรนไชส์ซีที่ดีนั้น เจ้าของแฟรนไชส์ควรที่จะคัดเลือกที่ตัวบุคคลเป็นหลัก ไม่ใช่เลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์จากเหตุผลที่มีเงินลงทุนมาก หรือมีทำเลที่ตั้งเท่านั้น ซึ่งควรที่จะตรวจสอบคุณสมบัติของแฟรนไชส์ซีว่ามีความเหมาะสมกับธุรกิจนั้นหรือไม่ มีความตั้งใจจริงที่จะประกอบธุรกิจอย่างเต็มตัว และมีความรู้ความสามารถ มีนิสัยเข้ากับเจ้าของแฟรนไชส์ได้หรือไม่ซะก่อน เนื่องจากระบบแฟรนไชส์จะต้องมีภาระผูกพันทำงานร่วมกันเป็นเวลา สามถึงสิบ ปีขึ้นไป ถ้าไม่เลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์ที่มีความเข้าใจกัน ก็มักจะไปไม่ค่อยรอด เหมือนกับที่คู่แต่งงานหลายๆคู่ต้องเลิกกัน หย่าร้างกัน เพราะไม่เข้าใจ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน จนทะเลาะตบตีกัน จึงไปด้วยกันไม่ได้ สาม เจ้าของแฟรนไชส์ต้องรู้ลึกเรื่องค่าใช้จ่ายและเงินทุนดำเนินธุรกิจ ทำไมเจ้าของแฟรนไชส์จะต้องหาแฟรนไชส์เอง เนื่องจากการเปิดสาขาแฟรนไชส์ต่างๆ ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องใช้เงินทุนจำนวนหนึ่งในการดำเนินงาน ดังนั้นแฟรนไชส์ซอร์จะต้องคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์ที่มีเงินลงทุนเพียงพอในการดำเนินธุรกิจ ทั้งเงินทุนเปิดร้าน เงินทุนหมุนเวียน หรือเจ้าของแฟรนไชส์อาจจัดหาแหล่งเงินทุนให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์ก็ได้ โดยค่าใช้จ่ายที่แฟรนไชส์ซีจะต้องจ่ายในการเปิดร้านแฟรนไชส์อาทิ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า ค่าสิทธิ์ต่อเนื่อง เป็นรายเดือนหรือรายปี ค่าวัตถุดิบ ค่าตกแต่งร้าน ค่าอุปกรณ์ ค่าอบรม ค่าเช่า ค่าพนักงานเป็นต้น ที่สำคัญต้องมีเงินทุนหมุนเวียน สามถึงสี่ เดือนหลังจากเปิดร้านแล้ว ดังนั้นเจ้าของแฟรนไชส์จึงจำเป็นต้องบอกรายละเอียดค่าใช้จ่ายและเงินลงทุนแก่ผู้ซื้อแฟรนไชส์เอง หรือทีมงานที่ได้รับการฝึกอบรมจนรู้เรื่องระบบแฟรนไชส์มาอย่างลึกซึ้ง สามารถทำงานแทนเจ้าของแฟรนไชส์ตัวจริงได้อย่างมีคุณภาพได้เห็นเหตุผลกันแล้วว่าทำไมเจ้าของแฟรนไชส์จะต้องขายและคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์ด้วยตัวเอง เนื่องจากการขายแฟรนไชส์เปรียบเสมือนการคัดเลือกภรรยาหรือคู่ครอง ที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นระยะเวลายาวนาน ดังนั้นเจ้าของแฟรนไชส์จะต้องทำการศึกษาพูดคุยเพื่อดูใจผู้ซื้อแฟรนไชส์ด้วยตัวเอง ว่าจะสามารถจับมือเดินไปด้วยกันตลอดรอดฝั่งหรือไม่
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ